สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรานั้น เป็นสองท่านที่ทางบริษัทมีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนที่ประสบความสำเร็จ เป็นผู้บริหารระดับ Grand Paradise ครับ คุณนิวัฒน์และคุณธินดากัลยาวุฒิพงศ์ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับ ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของบริษัทกิฟฟารีนด้วย เพราะว่าเรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายเลยทีเดียว ผมก็เลยอยากจะเชิญทั้งสองท่านเนี่ยมาร่วมในรายการนะครับ แล้วก็คุยชีวิตของนักสู้ของทั้งสองคนเพื่อจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยผมอยากทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ย ในอดีตพื้นเพเป็นคนที่ไหนและชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเริ่มจากพี่ธินดาก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็ตัวเองเป็นคนจังหวัดนครปฐมนะคะก็ภูมิลำเนาก็นครปฐมเลย
ครับ ครับ
พ่อแม่ก็ทำสวนทำไร่นะคะ
ครับ ครับ
ก็มีลูกด้วยกัน7ท่านนะคะ 7 คนพี่น้อง 7คน
มีพี่น้อง 7 คนครับ
ก็ตัวเองก็เป็นคนที่4 นะคะ
ครับ
ชีวิตวัยเด็กก็ อยู่บ้าน ปลูกมุงจากเนาะธรรมดาธรรมดา
ครับ
ทีนี้ตัวเองก็มีความฝัน ว่า ตอนนั้นช่วงนั้นน่ะพ่อแม่ให้เรียนหนังสือไม่ยอมเรียน
ครับ
ก็เรียนจบแค่ประถมปีที่7เอง
ครับ
เสร็จแล้วก็ จะเรียนไปเนี่ยก็เป็นห่วงว่าพ่อแม่เราไม่มีเงินส่งนะคะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะหาอาชี
ครับ
พอะไรก็ได้ที่สร้างรายได้ให้
ครับ
แต่ยังไงก็ไม่อยากเรียน
ครับ
นะคะ ก็เลยคิดอยากจะไปทำเสริมสวย
ครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกให้เลือกเอาเสริมสวยกับตัดเสื้อผ้า
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปทำผมเสริมสวยเนี่ยไม่ชอบเล่นหัวใคร
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็เลยว่าตัดเสื้อผ้า
ครับ
ถ้าจะดี
ก็แปลว่าพอจบเขาเรียกว่าป.7 ในณขณะนั้นเนี่ย
ป .7 ค่ะ
หาอาชีพทำเลย
หาอาชีพทำ
เพราะว่า ไม่เอาละไม่เราไม่อยากเรียนทั้งที่จริงๆแล้วพ่อกับแม่ก็อยากให้เราเรียน
ไม่อยากเรียนไม่อยากเรียน อยากให้เรียนแต่เราเป็นห่วงว่าพ่อแม่เราไม่มีเงินอ่ะ
เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าลึกๆจริงๆอ่ะเราก็อยากเรียนนั่นแหละเพียงแต่เรามองแล้วพ่อแม่ลำบากแน่ๆ
อืม ใช่ ค่ะ
ต่อให้เขาบอกว่าเขาอยากส่งแต่เรารู้เลยว่าเขาจะเหนื่อย
ใช่
เราก็เลยแบบแกล้งทำเป็นบอกว่างั้นเรามาทำอาชีพดีกว่าในที่สุดก็ไปเลือกเรียนตัดเสื้อผ้า
ใช่ ค่ะ
ฮะพอเรียนจบการตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วมาเปิดร้านตัดเสื้อผ้าไหมฮะ
ไม่เปิดค่ะ
ไม่เปิด
เรียนไปอย่างนั้นแหละเพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิง
อืม ครับ
ถ้าเกิดเราไม่มีวิชาติดตัว
ครับ
เราก็จะสามีคือผู้ชายก็จะไม่มองถ้าผู้หญิงคนไหนไม่มีอาชีพ
อ๋อ มีแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่มีฝีไม้ลายมืออะไรเลย
อาจจะ ใช่ใช่คิดอย่างนี้
ครับก็เลยไปเรียนไว้เรียกว่าเรียนไว้ประดับความรู้ของตัวเอง
ก็เลยไปเรียน ถูกต้อง
พอเราเรียนจบแล้วชีวิตหลังจากนั้นเราก็ต้องทำงานหาเงินสิครับ
ก็พอเรียนจบแล้วเสร็จแล้วก็เฮียวอูก็มาขอ
อ๋อ
ช่วงนั้น
ไปเจอกันกับขอเรียกเฮียอูก็แล้วกันนะเพราะเราเรียกกันมาเป็น10 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับไปเจอกับเฮียอูได้ยังไงครับ
ก็เรียนมาโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อเรียนโรงเรียนเดียวกันมา
ค่ะเรียนชั้นเดียวกันมา
ครับเรียนชั้นเดียวกันมาหลังจากที่เรียนจบพี่ธินดาก็ไปเรียนตัดเสื้อผ้าพอจบจากเรียนตัดเสื้อผ้าได้สักพักหนึ่งยังไม่ทันจะได้ทำงานเลยสิ
ค่ะ ไปเรียนตัดเสื้อ ยังไม่ทำ
เฮียอูก็มาขอ
ช่วงนั้นที่เจอกันก็คือเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเรียนชั้นเดียวกันแต่หลังจากออกจากโรงเรียนแล้วไม่เคยเจอกันอีกเลย
กี่ปีฮะที่ไม่เจอกัน
ประมาณ 3 ปี
3 ปีครับ
พอไม่เจอเสร็จแล้วปุ๊บก็ตัวเองก็ไปเรียนตัดเสื้อผ้า
ครับ
คนนี้ไปทำอะไรตอนนั้นเราก็ไม่รู้ละ
งั้นผมมาถามดีกว่าถามเฮียอูบ้างเมื่อ
<laughs>
ครับ
สักครู่นี้พี่ธินดาเล่าเขาบอกว่าก็ เรียนมาจนจบแล้วล่ะแต่ก็ไม่อยากที่จะเป็นภาระที่บ้านกลัวพ่อแม่เหนื่อย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเลือกวิถีใหม่ในการไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าแทนตอนเด็กๆเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ตอนเด็กๆก็คือ เรียนครับแต่ในนี้ว่าพอเรียนด้วยแล้วก็ช่วยคุณแม่ด้วย
ในเกิดมาต้องบอกว่าในครอบครัวคนจีน
นะครับ ครับแต่ว่าคนจีนที่ว่า
ครับ
ฐานะยากจนมาก นะครับ
อ๋อพี่น้องกี่คนฮะเฮียอู
พี่น้องแปดครับ
โอ้ที่บ้านพี่น้องเยอะ
ครับ
คนจีนเขาจะมีพี่ลูกเยอะพอสมควรในสมัยก่อน
ทิ้ง ใช่ครับแต่ทีนี้ว่าคุณแม่ทำหาเลี้ยงอยู่คนเดียว
ครับ
คุณพ่อก็ไปทำพวกรางน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ก็เสร็จแล้ว คุณแม่ก็ทำขนมถ้วยนึ่งขนมถ้วยเช้าๆนะครับตีสามตีสี่อย่างเงี้ยมันนึ่งขนมถ้วย
ครับครับ ตื่นและนึ่งขนมถ้วย
ครับผมก็มาช่วยท่านใส่คอยใส่ไฟ
ครับครับ
เอาฟืนใส่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้เสร็จแล้วก็ขายพวกก๋วยเตี๋ยวผัดไทยมั่งหาไปขาย
อืม
คือสมัยนั้นเขาเรียกว่าแลกข้าวอ่ะ
ครับครับ
ขายเงินสดบ้างแล้วแลกเป็นข้าวเปลือกมาบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็เห็นก็เดินขายทุกวันทุกวันแกก็เหนื่อยนะครับ
ครับครับ ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาช่วยท่านตอนที่ว่า ช่วยหาฟืนหาไฟเวลานึ่งขนมอย่างเงี้ย
ครับก็คือเป็นลูกมือ
ครับ
คอยช่วยเขาตอนทำขนมและตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็นเด็กเราก็ได้มีโอกาสเรียนหนังสือที่โรงเรียนเดียวกันกับพี่ธินดา
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่พอเราเรียนไปสักพักหนึ่งเนี่ยความคิดเดียวกันอีกหรือเปล่าฮะคือรู้สึกว่าโอ้เกรงใจที่บ้านเขาต้องลำบากแน่เลยลูก8คน
ครับ
ก็เลย
คือตรงนั้นยังไม่ได้คิดอะไรครับ
ครับ
เพราะว่ามาเจออีกครั้งหนึ่งก็คือว่าหลังจากนั้นอีก3 ปีต่อมา
ครับ
เพราะตอนนั้นคือว่า คือไม่เคยคิดครับเพราะว่าตัวเองยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดแล้วจะเอามาภาระมาผมไม่เอาเด็ดขาด
อ่า
นะครับก็เลย ก็อยู่ ก็ออกจากโรงเรียนตกลงไม่เรียนละทั้งที่
อยู่ เรียนตอนนั้นเนี่ยคือถึงชั้น
ชั้นประถมปีที่7ครับ
ประถมปีที่7เหมือนกันครับครับก็เลยออกมาจากโรงเรียนละไม่เรียนละ
ครับ ครับ แล้วก็กลับมาทำสวนกับพี่ชาย
ครับ
นะครับท่านนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มคิด
ครับ
นะครับคือว่าพอผมทำสวนเนี่ยไปส่งพ่อค้าคนกลางในตลาด
ครับ
ทีนี้เขาคือว่าเอาเปรียบเยอะเกินไป
อืม
คือเอาเปรียบยังไงเพราะว่าเวลาผมกว่าจะปลูกหอมเนี่ย นะมันมีตอนนั้นมีพวกหอม
ครับ
ปลูกหอมหว่านผักอะไรต่างๆปลูกขิงปลูกพริกปลูกมะเขือพวกเนี้ย
ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเขาเอาเปรียบเกินไปหมายถึงว่า เราไปส่งเขาแทนที่จะคิดเงินให้เรากลับเลย
อืม
นะครับ จากออกจากบ้านประมาณ4 ทุ่มไปถึงนู้นประมาณเที่ยงคืน
ครับ
ถึงตลาดตอนสมัยนั้นขี่จักรยาน นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็หน่วงเหนียวไม่ยอมจ่ายเงิน
อืมทั้งที่เราเอาของไปส่งแล้ว
นะ ครับแล้วขอให้เราเป็น ลูกจ้างเขาไอ้แบบที่ว่าเป็นคนช่วยเขาอีกทีอ่ะเข็นของที่เขาขายได้เนี่ยไปส่งตามท่ารถให้เขาโดยที่อีกทอดหนึ่ง
ครับ อีก ทั้งที่ไม่ใช่งานเราเลย
ใช่ไม่ใช่งานเราเลย
ครับ
จนกระทั่งสว่างนะครับ
ครับ
เขายอมคิดเงินให้ คิดเท่าไหร่หรือฮะพอจริงๆแล้วเนี่ยเห็นเขาขายเนี่ยมัดหนึ่งเนี่ย18 บาท
ครับ
หอมมัดหนึ่งนะครับสมัยนั้น แต่เวลาเก็บตังค์เขาคิดเราแค่มัดละ7 บาท
อ่า
ตรงนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจให้เราคือว่าเราทำให้คนอื่นรวยทำไม
อืม
เพราะเราจะมารวยเองไม่ดีแล้วเพราะเขาเอาเปรียบเรามากเกินไปใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ไม่มีเงินซื้อเครื่อง
ครับ
วันหนึ่งหาบน้ำสองคนพี่ชาย
ครับ
คนละ100 กว่าหาบ
ครับ
นะครับก็เลยคิดอยู่อย่างหนึ่ง
โอ้ไปทำให้คนอื่นรวยไม่เอา
ใช่ก็เลยไม่เอาวันนั้นแหละครับที่ผมตัดสินใจ ทำให้คุณแม่น้ำตาตก
ครับ
ร้องไห้
ครับ
บอกว่าเขาพูดภาษาในฟิล์มนะครับมึงไปแล้วใครจะทำสวน ผมบอกก็ไม่มีใครทำก็ปล่อยให้มันรกไปช่างมันผมก็ว่างี้มา
อืม อืม <laughs> ฮะฮะ
ผมก็เลยไปอยู่ที่ร้านทำเบาะ
ครับ
ก็ไปเจออีหลอบอีกอย่างนึงพี่ชายคือคนนี้เขา ชอบ สมัยนั้นเช็ดชอบไปเล่นการพนันมวย
อืม
นะตกเย็นเขาไปเขาไม่สนใจร้าน
ครับ
ค้าขายก็ไม่เพราะผมก็เลยไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
ประมาณสัก ปีกว่าๆ
ครับ
นะครับแล้วมีลูกค้าเพื่อนเขานั่นแหละเอารถไม้ทำ
ครับ ครับ
หลังคา แขวนหลังคาแขวนหลังคาข้างใน
อ๋อทำหลังคา ครับครับ
ข้างในน่ะ ทีนี้แต่ละผมเองผมก็ไม่เคยยังไม่เคยฝึกอะไรเลย
ครับ
นะเพียงแต่มาดูหน้าร้าน
ครับ
ก็เขาก็มีเขามีงานเข้ามาแต่เขาไม่เอาเขา ไม่สนใจเรื่องงานเขาจะไปเล่นพนันอย่างเดียว
อ่า
ก็ เอาผ้าเนี่ยตัดแล้วไปจะให้เพื่อนเย็บ
ครับ
นะผมบอกไม่น่าเอาไป เขาก็ถามว่าแล้วใครจะทำ ผมบอกผมจะทำเอง
อืม
ทั้งที่ผมยังไม่เคย
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ครับ
ก็เสร็จแล้วเขาก็ ไปเลยไม่สนใจ
เราก็ต้องมานั่งทำ
ก็ทำพอนั่งทำตกตอนเย็น
ครับ
กลับมาเขาก็ตกใจ
ครับ
นะครับเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่าง จนนั้นเจ้าของมา
อืม ครับ
รับรถเขาดีใจมากเลยว่าทำได้สวยมากเพราะตึงไปหมดทุกส่วนไม่มี
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าส่วนเข้าร่องเข้ารอยเขาหมด
ครับ ครับ
เขาดีใจ
อืม
ก็หลังจากนั้นมาก็ผมก็ทำมาตลอด
ครับก็เรียกได้ว่า ที่ร้านเบาะเนี่ยเราเลยกลายเป็นคนที่มีฝีมือ
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นแหละถึงได้มีโอกาสไปขอคุณธินดา
ยังครับ
ยังอีก
ยังครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับว่าในช่วงหน้าเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้อย่างไร
ครับ
ท่านผู้ชมต้องคอยติดตามชมกันในช่วงหน้านะครับตอนนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine Cardimax 600ครับปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ